Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Figure Fantasy นะครับผม ได้ข่าวว่า Basilisk เปิดให้ตีตัวใหม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะโหดสักแค่ไหนฮะ เฮ้ย ดูดิ มันก็ไม่ยากนี่ ทั้ง Easy ก็ 3 ดาวครับ Hard ก็ 3 ดาวอีก Hell ก็ 3 ดาวครับ อะไรครับเนี่ย ง่ายๆอะครับสำหรับใครที่ตีแล้วไม่ผ่านนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการจัดทีมครับ ผ่านทุกด่านแน่นอน 3 ดาวด้วยฮะ แต่ผมต้องขอบอกเลยว่าบางด่านเนี่ยไม่สามารถผ่านได้ในครั้งเดียวนะครับ แต่การจัดทีมเนี่ยถูกแล้วให้เราลงไปเรื่อยๆนะครับ มันขึ้นอยู่กับจังหวะของแต่ละตัวด้วย ใครที่ไม่ผ่านในครั้งแรกก็ไม่ต้องตกใจนะ ลงซ้ำไปอีกรอบครับ ก็น่าจะผ่านแล้วล่ะ เริ่มกันที่ Easy ก่อนเลยดีกว่าฮะ โดย main หลักเลยเนี่ยแต่ละด่านอ่ะก็จะต้องมีเลยนะครับแน่ๆหนึ่งตัวนั้นก็คือยูน่านั่นเองนะครับ และในแต่ละด่านนะครับก็ต้องให้ยูน่าเนี่ยแหละปราบศัตรูตามเงื่อนไขนะครับ การจัดทีมระดับ Easy นะครับก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปในระดับ Hard ฮะ คราวนี้เขาจะให้เราลงเนี่ย5ตัวนะครับ นี่ครับการจัดทีมระดับด่าน Hard นะฮะ ต่อไปครับมาด่าน Hell กันบ้างแล้วนะฮะ ด่านนี้ถือว่าโหดเลยทีเดียวนะครับ ในด่านนี้เขาก็จะให้เราลงตัวละคร 5 ตัวเหมือนกันนะฮะ การจัดทีมระดับด่าน Hell ครับ ก็จะจัดเป็นประมาณนี้นะฮะ สังเกตอะไรไหมครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้3ดาวนะในแต่ละด่านนะครับ ให้ลงซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผ่านแน่นอนครับ ก็ไม่ได้ขออะไรมากมายจากพวกนายเลยนะ ขอแค่คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ฉันก็พอนะครับ เมื่อผ่านได้แล้วนะฮะ เราก็จะสามารถกวาดล้างได้แล้วนะครับ โดยใช้กระป๋องตรงนี้เนาะ ซึ่งกระป๋องตรงเนี้ยก็หาจากการลงด่าน Island Adventure นะครับ แล้วก็กองของขวัญที่เราสะสมไว้นะฮะ ที่มันอยู่กลางหน้าจอเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะมีกระป๋องเนี่ยให้เก็บสะสมอยู่ด้วย แล้วก็เอามากวาดล้างได้เลยนะครับในด้านนี้ใครอยากได้ของอะไรนะครับก็ไปฟาร์มด่านนั้นๆเนาะอย่างเช่นด่าน Easy นะครับของก็จะเป็นประมาณนี้นะครับด่าน Hard นะครับแล้วก็ด่าน Hell ครับนี่ครับมีเศษตัวละครทองให้ด้วยนะฮะสำหรับไอเหรียญตรงเนี้ยอย่าลืมนะครับเอาไปแลก Ember ผมว่าคุ้มอยู่เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไปละ